อืมเจริญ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 
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
เจริญพร
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไง
โอ้งวด งวดที่แล้วเนาะปูเนาะชุดในตารางนี่บ่าวเฒ่าลืมเอาชุดเก่ามากครับท่านผู้ชมพี่น้อง ชุดในตารางปูว่ากระจับถ้าชอบกระจับใส่เอาเนาะปูเนาะ
ตารางก็มีอยู่
เจ็ดกับห้า
ห้าห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
แถวบน
ครับผม ปูว่าให้จับใส่เอาบ่าวเฒ่าลืมเอาใบใบเก่ามากครับท่านผู้ชมพี่น้องเมื่อเช้าออกจากบ้าน
นั่นแหละ
<laughs> ลืมลืมเลยครับผมครับ ไหนปูครับ
นะ มาแล้วก็จดเลยให้จดออกมานี่นะ
ตองวดเลยนะปูเนาะ ครับผม อ๋อบ่าวเฒ่าก็ลืมเอากระดาษมากครับเมื่อเช้านี้ออกจากบ้านก็ลืม
ฟ้าวแรง <laughs>
ครับ <laughs> เอารับชมตองวดน้ำปูเลย
สองสองขังตัวนี้นะ
ครับปู
ค่ะปู่
วันที่หนึ่งเนาะ
ครับผม ชุดล่างในปูก็เน้นเจ็ดอยู่นะปูเนาะงวดที่แล้ว
อืม
ครับ เฮ็ดตารางคือเก่าปะปู
อืม
ครับ หกเจ็ด แปดนะปูเนาะ สองสามสี่ ครับ
อืม
อืม
คือเก่าเนาะ
ครับปู
อ๋อ
ครับผม
นี่นี่คือเก่าล่ะ
ครับพอจับให้ได้บ่ครับปู
อืม
ครับ
ว่าอยากอยากบ้าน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 อยากอยากจับอ่ะ
<laughs> จับให้นะครับปูเพราะว่านี่ครับชุดในตารางปูนะครับเนาะท่านผู้ชมนี่ครับ หกเจ็ดแปด สองสามสี่เอาเดี๋ยวให้ปู
จับอะ
จับให้นะครับปู ครับผม เอฟ ซี ครับเพื่อเพิ่นเบิ่งที่ปูจับให้ ครับ สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ด สอง
โอ้
ครับ
มาจับลายตัวได้จับเอาแค่เก่าแต่ว่าจอเสียวเสียวตัวนี้นะ
ครับปู
ค่ะค่ะ
เขียนแปลกๆแค่บ้านนี้เขียนมาเป็นตัวเลย
ครับ สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสี่เนาะปู ครับ
เจ็ด สอง
ครับ
เจ็ดสี่
ครับปู สองสี่บ่ปู
อืม ซ้ำนี่ล่ะ
สามสี่ครับผมอืม
ค่ะ
ครับสำนีแล้วปู
เรื่องนี้คือเก่าล่ะ
ครับ
กันพูดน้ำมักนี่กันกันน้ำมักไก่มันจับเขา
ครับปู ถ้าชอบนี่เนื้อปูเนาะแปดสองแปดสามเลยบ่ปู
อืมตารางคือเก่า ได้
ครับ อืม
จนก็มาแปดสามไม่ได้ก็ได้นั่นนะ
ครับผม
แต่วันที่สองต้องต่อต่อกันนะ
ครับ อืม เจ็ดสองเจ็ดสามก็ได้เนาะปูเนาะ
ได้
ครับ โอ้ นี่ครับ
เน้นนี่ก็จะแม่นเน้นเจ็ดสองเนาะค่ะปู่
แม่น
เจ็ดสองเจ็ดสี่เนาะค่ะ
เจ็ดเจ็ดสองกับเจ็ดสี่
ครับปู ถ้าผู้เพิ่นชอบลักหกนี่ปูมาได้บ่ครับหกหกสองหกสามมาได้บ่ปู
ได้ ได้คือกันได้ได้ได้มันจะมีตารางไหนหมดเลย
ครับผม
ค่ะ
อืม
หกสองหกสามหกสี่ก็ได้ตารางคือเก่า
ครับ อืม
งวดงวดมันมันก็มาแสดงก็มา มันก็มาหาหาเจ็ดบ่
แมนครับ
ค่ะปู่
มันก็มาแถวบน
แถวบนแมนครับผม
ค่ะปู่
เออ
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะ
ครับท่านผู้ชม อืม
มันจับบ่เดี๋ยวมันจับหลายตัว
ครับปู
คันจับก็นี่ก็ได้แต่มันสิหลายตัวนั่นนะ
ครับ
ค่ะปู่
อืม
เลยก็เลย
เอาเนื้อๆเน้นๆเลยเนาะปู่เนาะ
เออก็ได้อันนี้ก็เอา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 ตัวนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เอาตัวตัวมากกันนะ
ตัวมักเนาะปูเนาะครับ
ตัวมันเน้นนะ
อืม สี่เจ็ดสองเนาะปูเนาะ
ครับ
ครับชุดสามตัวครับท่านผู้ชม
เน้นเน้นชุดใดค่ะปู่
เน้น คันเราเน้นนี่ก็เน้นเน้นเน้นสองหางนี่นี่
ครับ
ที่จับสามตัวนี่นะ
ครับปู
ค่ะ
อันนี้ถ้า
อันนี้
ถ้าที่จริงนี่ก็หางเดียวที่เนาะปูเนาะ
แม่น
สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสี่นี่
มันก็ตัดมันก็ตัดซื่อๆนี่แต่ว่าผมกลับผมกลับตัวซื่อ
ครับผม ครับปู
ค่ะ
ๆมันตัวเดียวกันมันตัดตัวซื่อๆ
ครับ เอาหลักร้อยงวดนี้บ่มักสามบ่ปูสามเจ็ดสองนี่บ่มักบ่ครับ
หลักหลักร้อยมักสี่กับมักสอง
มักสี่กับสองหลักร้อย
แม่นมาสี่กับสองหลักร้อย
ครับ อืม
ตาเน้น เน้นเน้นสี่
เน้นสี่
หลักร้อยเออ
ครับปูอืม ครับ งวดนี้บ่มีบ่มีฟันให้ล่างมันบ่ปูเป็นบนเป็นล่างบ่ครับ
นี่เด้ นี่เด้อันนี้แต่ว่าถ้าดามกับบนล่างล่ะแต่อันนี้เน้นบนแต่อันนี้เน้นล่าง
ครับอ๋อ ครับ เน้นล่าง ครับปูอ่า
ค่ะ
บนบนล่างแค่เก่าหั่นล่ะ
อ๋อ ครับผม
นี่มันก็สิมาบน บนล่างแค่เก่า
ถ้าวิ่งบนเนี่ยค่ะ
ฮึ
วิ่งค่ะ
เดี๋ยว นี่เด้อ
ครับ
บอบวกล่างนะนี่นะ
ครับผม อืมครับปู
บนล่างนะ
ครับ เป็นบนล่างเนาะปูเนาะ
บนล่างได้เออ
ครับ
มานี่อันนี้ก็บนล่างแต่ว่าเน้น เน้นล่างตัวนี้
ครับปู
อันนี้ก็เน้นล่าง มาหนักล่างถ้าบนกับบนแต่ว่าแล้วมันมันหนักบนนักล่างอะนะ
ครับ
ค่ะปู่
แต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้นักนักบนแบบนี้นะ ทั้งนี้นักบน
ครับปู
นี่นักบน
ครับ
นี่นักล่าง
โอ้ครับปู
ทางปากกาขีด
อ่า เด่นชุดบนล่าง
แต่ว่าตักบนล่างนั่นล่ะแต่ว่ามันจะนั่นมันจะมีนักบนนักล่างน่ะนะ
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
อืม ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปูว่าชุดสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดสี่ครับเจ็ดสองเจ็ดสี่นี่ เน้นบน
แต่ว่า
นะครับเนาะ
เด่นเนี่ยเด่น เด่นเด่นเจ็ดกับสี่กับสองนี่ล่ะสามตัวแหละมากกันเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
สามตัวเลย
กอดคอกันมาเลยเนาะ
มันเออ
เนาะปู
ค่ะปู่
มันมันมันซ้ำกันสองกับสี่กับเจ็ดกับกับเจ็ดนี่นะ
ครับ ครับผม
ถ้าซ้ำกัน
อืม
แต่ว่าผมแต่ว่าผมจับให้สี่เจ็ดสองอันสองเจ็ดสี่นี่แหล้ว
ครับ ครับปู คือว่าสามตัวนี้มาแห้งบ่ปู
ไม่ยัง
ครับ
ตามตามล็อกของข่อยเด้
ตามล็อกของปูนะครับเนาะ
เออตามว่าบ่ได้ผมก็บ่รู้จริงๆนะแต่ว่า
ค่ะปู่
ครับ
ตามตามนี่นะ
ครับผม อืม แต่ถ้ามันใจล่างคือสองสี่สามสี่เนี่ยเนาะปูเนาะ
เน้นเน้นเน้นล่างแต่ว่าบนก็แต่ว่ามันเน้นเน้นล่างอะนะหนักหนักล่าง
อ่าครับ ครับผม คือชุดนี้เป็นชุดบนล่างครับท่านผู้ชมนะครับนอกปูว่า แบ่งให้อยู่ครับอ่าตัวนี้ตัว นักบนครับผมชุดนี้นักล่าง
คันพูดได้มากที่ก็ได้เจ็ดเจ็ดสองที่เสียเรียกกันจับจับปักนี่ล่ะ
ซับอยู่ในนี้มาปู
เออเจ็ดเจ็ดสองที่สี่เจ็ดสองที่ล่ะ
ครับผมอืม ครับท่านผู้ชม ชุดที่ปูมาก็คือ
แต่ว่าว่าผมว่าผมใจมากผมผมมักที่มักตัวนี้นะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้อันมากที่
ครับ ครับปู ครับ
คำซ่ามันมากกว่ามักที่แบบนี้นะกันท่าแต่บ่มักเนาะ
ครับปู
ผมจะมักตัวนี้ จับนี่คือเก่าแล้วมันซับคือเก่าแต่ว่ามันแต่ว่าคนสู่แต่ว่าสูตรสูตรมากที่ซื่อ
ครับ
ตามต้นหนามันจะมักจังซี่แบบนี้ เจ็ดสองสี่จังซี่
ครับผมแคปหน้าจอเนาะครับ แนวทางของปู่จอมปลวกเนาะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปู่เด่นให้แล้ว ปู่จับคู่ให้แล้วนะครับก็พิจารณาเอา ก็ฝากไว้ให้เก้าครับผู้ใดเข้ามาแล้ว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเด้อ คลิปนี้คนฝากขอบคุณครับ สวัสดีครับ